สวัสดีค่ะ พาเที่ยววัดชัยรัตนารามนะคะ วัดเก่าแก่ แห่งกรุงศรีอยุธยานะคะ ตอนนี้กำลังปรับปรุง หลายอย่างเลยนะคะ นี่อากาศดีนะคะวันนี้ มีแดดนิดนึง คนค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นเสาร์อาทิตย์ ค่ะ น่าเที่ยวมากเลยนะคะ สวย มาเที่ยวกันได้นะคะวันหยุด บรรยากาศรอบๆค่ะ เลย นักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ นี่ มาใส่ชุดไทยสวยๆกันนะคะ มีร้านหลายร้านให้เลือก บรรยากาศข้างหน้านะคะ วันหยุดถ้าไม่มีที่ไปก็เรียนเชิญนะคะ มาใส่ชุดไทยสวยๆกัน คนกำลัง ทยอยมาเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ